ฟ้าหมู่ 4A ผู้เล่นประกอบไปด้วยหมายเลข1นายดิเรกคำชำหมายเลข2นายรณรงค์คำชำหมายเลข3นายมงคลใจบุญหมายเลข4นายอนุพงษ์อ่อนขจรหมายเลข5นายนพดลมุกดาหมายเลข6นายเกียรติศักดิ์ตีเพชรหมายเลข7นายอนนท์พึ่งอบหมายเลข8นายตะวันดงแสงหมายเลข9นายเรืองศักดิ์ศรีธรรมหมายเลข11นายบุญเลิศโพแก้วนะคะ
สีเดชสีเดช
ผู้เล่นนะคะหมายทีม 4B หมายเลขนะคะนักฟุตบอลทีม 4B นะคะประกอบไปด้วยหมายเลข 23 นายอภิชาติศาสสามหมายเลข 19 นายชัยวัฒน์ศาสสามหมายเลข 22 นายคุณากรตุ้มสกุลหมายเลข 16 นายสุภชัยเพชรหนูหมายเลข 14 นายบริพัตรขยาหมายเลข 21 นะคะนายวรพงษ์บุญศรีหมายเลข 15 นายพิทยาสุตตาหมายเลข 18 นายอำนาจไตรพรหมหมายเลข 20 นายธวัชชัยทรัพย์ต่ำหมายเลข 13 นายธนพลเอี่ยมคำหมายเลข 17 นายอาทิตย์ลาปิ้งหมายเลข 1 นายอวิรวัฒน์ขยานะคะอัตรากล้องนะคะขอตากล้องนิดนึงค่ะ
ครับเดี๋ยวขอเชิญนะครับผู้ช่วยธาดา มาที่กองอำนวยการแล้วก็พี่ตีหมู่หกนะครับขอเชิญที่กองอำนวยการแป๊บนึงนะครับ เรียนเชิญครับ เอาพี่ตีหรือว่าจะให้ตัวแทนมาก็ได้นะฮะ เอาหมู่หกครับพี่ตีอยู่ไหมยังอยู่ไหมครับพี่ตีเชิญที่กองอำนวยการสักครู่นะครับ
ใจ ยกกล้องให้หน่อยเลย ยกกล้องเอาไว้ตรงนี้ริมนี้ ยกแล้วจับภาพไปด้วย ค่อยๆยก แป๊บเดียวค่อยๆยกไปค่อยๆยก ยกแล้วจับภาพไปด้วย ชื่อว่าไหนวะ รายชื่อเมื่อกี้
ค่ะ
รายชื่อเมื่อกี้
4A อยู่ในชุดสีแดงนะคะ 4B อยู่ในชุดสีฟ้าค่ะ
เกมกำลังจะเริ่มต้นนะครับคู่ชิงชนะเลิศ เดี๋ยวเริ่มต้นสักครู่นะครับ ผู้ตัดสินณัฐพงศ์ครับเตรียมพงษ์เช็คความพร้อมผู้เล่นของทั้งสองทีมสีแดงหมู่ 4A ก็แชมป์เก่าคือสีฟ้านะครับปีที่แล้วแต่สถิติสีแดงครองแชมป์มา มากครั้งกว่าครับ ทีมพี่ทีมน้องนะครับหมู่เดียวกัน เกมเริ่มแล้วครับ โอ้โหนพดลมุกดาซัดไกลเลยครับ
หมู่หกไปเลย คือผมอยากจะดูนะคืออยากจะดูมัน ดูกฎใส่สะอาดไปเลยไง ถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะให้ผมรับผิดชอบผมก็ไม่เอาผมไม่รับ เพราะ
เขาจะยกของมาเรื่อยๆเขายกของมาเรื่อยๆ
ทางลูกบ้านผมนะเขาก็มานับแล้ว
เขายกของมาเรื่อยๆมันจะบังเขาเนี่ย
เขาบอกกรรมการแล้วว่าคนเกิน และกรรมการเขาไม่ยอมยุติไง
วรพงศ์สีแดงนพดลมุกดาตัดบอลได้ครับล็อกเข้าขวาอย่างจังหวะสับมาให้กับเกียรติศักดิ์ที่เล็กได้ขึ้นมาให้นพดลมุกดา นพดลมุกดาโอ้โหเกือบ มีลุ้นเหมือนกันครับ เกือบพลาดเหมือนกันแต่ยังไม่พลาดครับ
ไม่เป็นไรตรงนั้นก็ไม่ต้องดู
เดินสั้นเร็วมาให้กับดิเลกคำทำ ดิเลก อำนาจไกรพรมโดนดิเลกแย่งแล้วจ่ายขึ้นหลังมาให้อานนท์พึ่งหลบ อานนท์ จ่ายมาให้กับ วรพงศ์ อภิชาติเกี่ยวบอลถึงไหมอานนท์พึ่งหลบ บอลไหลไปถึงมงคลใจบุญเคาะต่อมาให้กับเรืองศักดิ์ศรีคำ เอาชัยวัฒน์สาสาง ออกมาทางซ้ายให้กับดิเลกคำชัง ดิเลกเกี่ยวหนีออกมาได้ ดิเลก เปิดมาถึงเกียรติศักดิ์นพดลมุกดายิงครับแม่เอามือผู้สาวโตครับนิรวัฒน์ขยา คุณากรตุ้มสกุล เปิดมาติดดิเลกคำชังครับแต่บอลไปไม่พ้นครับ ดิเลกได้บอลโยกเข้าขวาบอลลงมาถึงคุณากรตุ้มสกุลคุณากร เปิดออกไปทางซ้ายให้กับชัยวัฒน์สะสาง ชัยวัฒน์ทำง่ายเข้ากลางมาให้อภิชาติสะสางเอาอานนท์พึ่งหลบได้จ่ายเร็วไปให้นพดลมุกดา ตรงนั้นไปแหวกวงล้อไม่ได้ครับอภิชาติบังไว้ได้ครับ ลงไปถึงธวัชชัยทรัพย์กล่ำ ธวัชชัยเปิดมาให้กับคุณากร เรืองศักดิ์โอ้นี่แน่เขาบอกว่าหน้าตาดีที่สุดแล้วเขาเลือกแล้วจึงเตะมาโดน <laughs> โอ้โห เรืองศักดิ์ เลือกเก็บไว้ครับทางฝั่งหมู่ 4B
อยากจะดูความ ใสสะอาดอะ ถ้าดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูผมก็ไม่เอา
คุณากรจุนสกุลมงมาให้กับ
กำลังถ่ายอยู่อะค่ะ
ไปได้ไหมลูกนี้ ต่อ อำนาจไกรพรม อำนาจ ไปได้ไหมเปิดเข้ากลางมาให้กับอภิชาติสาสางอภิชาติพลิกไป ไม่ได้ครับตรงนี้ดิเลกบัง ดิเลกได้บอลอภิชาติเข้ามาปั๊มแย่งกันอยู่ครับ เมื่อสักครู่นี้ทั้งคู่ก็รวมทีมกันเล่นฟุตซอลเอาชนะหมู่ 9ไปได้ครับ หมู่ 4ก็ได้แชมป์ฟุตซอลอีกประเภทหนึ่งด้วย อำนาจไกรพรม อภิชาติไหลขึ้นหลังมาให้คุณอากรตุ้มสกุล คุณอากรข้อขวาไม่ดีให้อำนาจไกรพรม อำนาจทำไงเข้ากลางมาให้กับคุณอากรนนพดลมุกดาจิ้มไปให้กับเกียรติศักดิ์ปีเดชให้กับอานนท์ผู้เกี่ยวบอลเนียนเลยครับตรงนี้นพดลมุกดา โยกไปทางขวา แต่หนีธนวัฒน์ชัยแต่ไม่ผ่านตัวซ้อนอยู่ครับ คุณอากรทำมาออกสนามผู้ตัดสินณัฐพงษ์ทัพเทียมพงษ์ให้ทางฝั่งทีมหมู่ 4A ได้ลูกเตะมุมครับ สีแดง นพดลมุกดาครับ เดี๋ยวได้ลูกนี้เองเปิดมาแถวสองให้มงคลใจบุญ มงคลโยกทางขวา บังอยู่ครับเจอคุณากร ไปได้ไหม อยากได้อยู่เข้ามาที่นพดลมุกดานพดลแกะหนีออกมายิงมุมแคบแหมเข้ามุมสาวตัววีรวัฒน์ขยาลูกกระสอบมา อภิชาติตาสางออกบอลเร็วทางซ้ายให้กับคุณากรคุณากรเปิดเข้าในก็ให้อภิชาติเปิดติดเกียรติศักดิ์ตรีเดช เกียรติศักดิ์หาบอลวนเยอะมา ให้กับอานนท์ครึ่งหลบ อานนท์เขาทางซ้ายให้กับดิเลกเปิดต่อไปกับเกียรติศักดิ์ดิเลกไหลคืนหลังมาให้ดิเลกคำช้ำดิเลกเปิดไปหน้าประตูมาไม่ถึงครับแต่ว่าสะสางของหมู่ 4B รับไปได้ครับ อานนท์เข้าไม่ทันคุณากรจิ้มก่อนครับนพดลมุกดาเข้าประตูไปได้ครับ นพดลเข้ามาให้กับเกียรติศักดิ์ดีเดชยิงแม่ติดของหลัง อภิชาติได้บอลครับ เปิดไปทางซ้ายกับชัยวัฒน์สะสางแต่ว่าเปิดมาถึงอำนาจไกรพงษ์ไม่ผ่านมงคลใจบุญครับ เปิดออกมาออกด้านข้างครับได้ทุ่มครับทางฝั่งหมู่ 4B ยัง0-0ครับครึ่งเวลาแรกฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศ กีฬาต้านภัยยาเสพติดโควิดเกมครั้งที่ 13 ประจำปี 2558 ดีเดชอ่องศึกสายเลือด กินข้าวหม้อเดียวกันครับ เอาไปแล้วนพดลมุกดา ไปได้ครับได้ถึงก่อนครับตรงนี้ มีแต่ว่าขยะถึงก่อนครับผู้สาประตูเตะเปิด มาถึงมงคลมงตั้งไปให้กับ เรืองศักดิ์ศรีคำเอาเข้าทางอภิชาติยิงทันทีครับ
เสน่ห์ ช่วงประกวดแดนเซอร์ก็ขนทันอยู่แล้ว มันเวลาเดินปุ๊บปักปุ๊บปักปักข้องมันกระเทือน ค่อยเบาๆก่อน
อำนาจไกรพรมล็อกหลบดีเลยครับทำได้ครับ อำนาจเปิดข้ามฟากไปไม่ผ่านเรืองศักดิ์ศรีคำ ยัง0-0อยู่ครับ อภิชาติออกทางขวามาให้อำนาจกระไรพรม อำนาจทำไง อำนาจ เปิดย้อนหลังมาให้กับวรพงษ์บุญศรีเอาโดนเกียรติศักดิ์ศรีเดชเก็บได้ก่อนครับเอา2-1ครับสีแดงมี2คน เปิดได้ไหมสวยครับนพดลพุทธาจากมาถึงว่าโยกเข้าซ้ายยิงแปดติดครับบล็อกกองหลังครับ โอ้โห กองหลังเข้ามาบังทางถูกที่ถูกเวลาพอดีครับ เริ่มเกมใหม่ครับ มงคลใจบุญพาบอลหนีออกมา แล้วเปิดย้อนหลังมาให้กับเรืองศักดิ์ศรีคำ เรืองศักดิ์เปิดย้อนกลับมาโอ้เกียรติศักดิ์ตรีเดชวืดพร้อมวรพงษ์บุญศรี 0-0นี่ครับคู่ชิงชนะเลิศ ศึกแห่ง กีฬาสิงห์ตำบลคลองพิไกรเกมต้านภัยยาเสพติดครั้งที่ 13ครับ สีฟ้าหมู่ 4B สีแดงหมู่ 4A ก็กินข้าวกินหม้อเดียวกัน ทุ่มจะข้ามศีรษะทุ่มผิดฟาวเปลี่ยนข้างทุ่มครับ ใครที่จะเขียนคูปองชิงโชคก็ยังมี กล่องวางอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ มงคลใจบุญออกขวาไป มงคลเปิดมาให้กับเกียรติศักดิ์ศรีเดชเกียรติศักดิ์เคาะคืนมาให้ดีเดชคำจำ ดีเดชเปิดขึ้นหลังมาให้มงคลใจบุญเปิดย้อนกลับมาที่วรพงษ์บุญศรีของหมู่ 4B ครับลูกล้นไปถึง เรืองศักดิ์ศรีคำ เรืองศักดิ์ยิงมาติดหัวชัยวัฒน์สามคุณากรเก็บจังหวะ2ได้แล้วเปิดมา มงคลมงตั้งบอลยังอยู่ที่ ฝั่งหมู่ 4A ครับ บุญเลิศโพแก้วผู้สาวประตูรับได้ เปิดมาติดหมู่ 4B คุณากรกลับมาครับอานนท์พิงอกหมู่ 4A ดักอะไรครับอานนท์ยิงได้ไหมไม่เข้ากรอบครับ ลูกมันเด้งไปเด้งมาครับ ยังเข้มข้นลุ้นระทึกกันอยู่ครับ ทีนี้ก็เตรียมตัวกันมาดี ทั้ง แดนเซอร์แล้วก็กีฬาประเภทต่างๆครับ รวมทั้งฟุตบอลด้วย ฟุตซอลด้วย ปีนี้ก็ถือว่าจัดได้อย่างสมบูรณ์เพิ่มขึ้นมาอีก หลายเปอร์เซ็นต์เลยครับวรพงษ์บุญศรี ขอคืนมาให้กับคุณากร คุณากรอำนาจไกรพรเปิดติดอยู่ในคำจำลูกออกด้านข้างเลยครับ 0-0อยู่ครับ เจอระดับสโมสรมาทั้ง หลายเหมือนกัน ล่าสุดนะครับ สีแดงหมู่ 4A นี่ แชมป์อานนท์ครับมีตัวสโมสร กำแพงเพชร FC แยกกันเล่นหลายทีมครับ หมู่ 4B ที่เล่นได้แชมป์นะครับ ขอให้ครับหมู่ 4A แล้วก็แชมป์บึงมานครับด้วยครับในนามทีมอบต.นพดล ไปแล้วครับลูกนี้วรพงษ์ให้ ได้ไหมจิ้มมาให้กับเกียรติศักดิ์ตีเดชเกียรติศักดิ์โยกเข้าขวา สับไกลยิงไม่ได้ครับโดนบล็อกออกมาอย่างในบอลจ่ายคืนหลังเร็วมาให้กับเดช เกียรติศักดิ์ตีเดชบังอภิชาติให้น้ำหนักพอดีเลยครับ สัญชัยไกรพงศ์ขอไปครับนั่นพ่อครับอำนาจไกรพงศ์ครับ มาแบบไม่รู้พ่อสัญชัยไกรพงศ์ เห็นแวบๆนักกีฬาทุกทีมโปรดทราบนะครับ ใครที่จะติดตามเรื่องภาพถ่าย เข้าเฟซบุ๊กพิมพ์คำว่าต้นอ้ออ่อนไหวแต่ไม่อ่อนแอลงรูปฟุตบอลไปเยอะแยะเลยครับตั้งแต่วันแรก ยิงโอ้โหเกือบไปครับชัยวัฒน์สาสาง ส่วนจะดูวิดีโอ จบรายการนี้ก็ รอสัก 3-4 วันเพราะวิดีโอเยอะมากแต่ทยอยลงไปครับ เข้า Google หรือ YouTube พิมพ์คำว่า คลองพิไกรเกมเว้นวรรคครั้งที่13ครับ ใครที่มีโทรศัพท์มือถือเข้าไปดูได้ แล้วก็กีฬาประเภทอื่นๆอีกหลายรายการครับ หมู่ทุ่มครับของหมู่ 4B คุณอากรจุมสกุลรับมาจากชัยวัฒน์สาสาง เปิดคืนมาให้กับชัยวัฒน์สาสาง ชัยวัฒน์ ไปให้วรพงษ์บุญศรีวรพงษ์เปิดเต็มเกียรติศักดิ์ดีเดชครับเกียรติศักดิ์ยังขึ้นหน้าไม่ได้ครับหยุดนิดทำลายจังหวะหน่อย ปล่อยเข้ากลางอานนท์เบิ้ลขึ้นมาให้กับเกียรติศักดิ์ ลูกออก เล่นไปที่ลูกฟุตบอล ผู้ตัดสินให้เป็นลูก เตะมุมของหมู่ 4A ครับ 0-0อยู่ครับสีแดงหมู่ 4A สี ฟ้าหมู่ 4B ครึ่งเวลาแรกช่วงท้ายเกมยังเสมอกันที่0-0ครับ เกียรติศักดิ์ตรีเดชเปิดไปถึงดิเรกคำทองเกี่ยวบอลลงมาแถวสองให้มงคล มงคลเคาะคืนให้ดิเรก ดิเรกนี่เจอสโมสรตราด FC ไปแล้ว ฟุตบอลคลองพิไกรครับครั้งที่2เสมอด้วยครับ1-1มีนักเตะต่างชาติด้วย3คนนะ ผลพลอยได้จากเทศบาลตำบลคลองพิไกรสมัยเป็นอบต.จัดมา13 ปีทำให้นักฟุตบอลในท้องถิ่นมีฝีเท้ากล้าแกร่งขึ้นครับ มงคล เปิดไส้ก้อยมา วรพงษ์มงตั้งไว้อานนท์ทุกคนเกี่ยวบอลลง โดนอภิชาติสะสางเข้าด้านหลังฟาวครับ บุญศิลป์ณัฐพงษ์ทัพจุมวงศ์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรชมรมฟุตบอล ทางกระต่ายครับ ดิเรกคำชำ โอ้โหนพดลมุกดาบังพลิกได้ไหมนพดลโอ้วรพงษ์ คุณากรเปิดมาติดดิเรกคำชำครับ ดิเรก วน มาทางหน้าเปิดเป็นเส้นให้อานนท์เกียรติศักดิ์ที่เกียรติไม่ทันครับตรงนี้ เวลาก็คืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ 0-0ครับ เหมือนเดิม อีกสักครู่จะได้ดูประกวดแดนเซอร์กัน สนุกแน่นอนครับ ที่เหลือมงไปให้กับอภิชาติดักไว้ได้ครับมงคลซับสูงยาวๆมาให้กับนพดลมุกดาขึ้นไม่ถึงธวัชชัยซับต่ำบอกอย่าเข้ามาเลย <laughs> นี่หลอกกันไปหลอกกันมาครับเกือบไปครับอำนาจไกรพรหมเกือบจะโฉบ เอาเรื่องศักดิ์ศรีคำทำบอลออก ผู้ตัดสินณัฐพงษ์ทัศน์พงษ์ให้เป็นลูกทุ่มของทางฝั่ง หมู่ 4B ครับชัยวัฒน์สาสางนี่ตัวเป็นตองระดับจังหวัดเหมือนกันชัยวัฒน์สาสาง ลูกศิษย์ครูปทุมศรีเกษม เรื่องเป็นตองต้อง ปรึกษาครูปทุม ครับ และแล้วผู้ตัดสินณัฐพงษ์ครับยังพงษ์อนุวิโบราการแข่งขันครึ่งเวลาแรกผลปรากฏว่าเสมอกันที่0-0ครับสีแดงหมู่ 4A สีฟ้าหมู่ 4B เดี๋ยวสักครู่มาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
ดูไอ้ชักเขย่อให้เขาหน่อยได้ไหมครับ